จะเป็นยังไง เมื่อคุณมีตัวตนที่แม้แต่เพื่อนที่โรงเรียนก็ยังไม่รู้ แต่แล้วเพื่อนร่วมห้องสุดมืดมนของคุณก็ดันมารู้ความลับของคุณเข้า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Omakase Me Channel คอนเทนต์ตามใจฉัน กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่วง แอดMe รีวิว การรีวิวในครั้งนี้นะคะ เราก็จะยังอยู่กับหมวดโรแมนติกอยู่ และเรื่องที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นั่นก็คือเรื่อง Horimiya นั่นเอง
きっと消えない、今日は言えない、元通りにはもうできない。
การรีวิวในครั้งนี้นะคะ แอดMe ก็จะรีวิวในภาพรวมทั้งในอนิเมะที่ฉายในปี สองพันยี่สิบเอ็ด และภาค Horimiya The Missing Piece ที่กำลังฉายอยู่ในตอนนี้ และก่อนที่เราจะไปรีวิว แอดMe ก็ขอฝากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อให้แอดMe ได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ และถ้าหากทุกคนกดไลค์และกด Subscribe กันแล้ว งั้นก็มาเริ่มกันเลย ในโรงเรียนจะมีคนอยู่หลายประเภท ทั้งเด็กเนิร์ด สาวป๊อป นักกีฬา เด็กศิลป์ และสาวสวยน่ารักคนนี้ นั่นก็คือโฮริเคียวโกะ สาวป๊อปประจำโรงเรียนที่ทั้งหน้าตาดีและ friendly และในขณะเดียวกันก็มีคนประเภทตรงข้ามกับโฮริอยู่ นั่นก็คือมิยามุระ เด็กหนุ่มจืดจาง ใส่แว่น ผู้ไม่สุงสิงกับใคร แต่หารู้ไหมว่าคนขั้วตรงข้ามอย่างสองคนนี้ มีด้านที่ไม่มีใครรู้อยู่ในวันหนึ่งมิยามุระได้พาน้องชายของโฮริที่หกล้มไปส่งที่บ้าน ทำให้ทั้งสองคนได้เห็นอีกตัวตนหนึ่งของแต่ละฝ่าย ทำให้ทั้งสองคนได้เริ่มทำความรู้จักและสนิทกันมากขึ้น จากนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสาวมั่นและนายมืดมนก็ได้เริ่มต้นขึ้น อนิเมะเรื่องนี้นะคะเป็นหนึ่งในอนิเมะที่มาแรงมากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในฐานะอนิเมะโรแมนติกในรั้วโรงเรียนแห่งปี เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะเป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้ในรั้วโรงเรียน ที่เคยถูกสร้างเป็นอนิเมะ โอ วี เอ มาแล้วในปี สองพันสิบสอง และในฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั้นได้ถูกมาทำใหม่โดย Studio CloverWorks ในจำนวน สิบสาม ตอน แต่ด้วยเนื้อหานะคะที่ถูกตัดบ้างข้ามบ้างไปหลายส่วน และด้วยกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดี ทำให้อนิเมะเรื่อง Horimiya ถูกนำมาสร้างอีกครั้ง ในภาคที่มีชื่อว่า The Missing Piece เพื่อเติมเต็มเนื้อหาในส่วนที่หายไปให้ครบสมบูรณ์ นั่นก็แปลว่า Horimiya The Missing Piece นั้นไม่ใช่ภาคต่อแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเป็นภาคเสริมที่นำเนื้อหาที่ข้ามไปในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาสร้างเป็นภาคนี้นั่นเองในด้านงานภาพนะคะ ถือว่าสวยงาม ลายเส้นการใช้สี คาแรคเตอร์ตัวละครเนี่ยดีมากๆ ต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของเรื่องนี้อย่างหนึ่งเลย คือการใช้สีกับตัวละครที่ทำให้ผู้ชมสามารถจดจำตัวละครได้ ก็ถ้าสมมติว่าทุกคนจำชื่อตัวละครไหนไม่ได้นะคะ อย่างน้อยทุกคนก็จะจำได้ว่าตัวละครนั้นผมสีอะไร ไหนจะสีม่วง สีเหลือง สีแดง สีชมพู สีเขียว ก็คือครบทุกสีเลย และในส่วนเนื้อเรื่องนะคะก็จะเป็นแนวชีวิตประจำวันในรั้วโรงเรียน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีความ puppy love บ้างอะไรบ้าง แต่หลักๆเลยที่แอดมีรู้สึกชอบ นั่นก็คือพัฒนาการของตัวละคร ที่แอดมีได้เกริ่นไปในข้างต้นนะคะว่าทั้งสองคนมีมุมที่ไม่มีใครรู้ และเมื่อเนื้อเรื่องมันดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะรับรู้ได้ว่าการที่เหล่าตัวละครทุกตัวได้มาเจอกัน มันสร้าง story บางอย่างที่ทำให้คนคนหนึ่งเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ Horimiya ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เพลง Opening เนี่ยก็จะร้องโดยคุณโยคามิยามะ ในเพลงอิโรโคซุยต้องบอกเลยว่าแอดมีเนี่ยได้มาดูอนิเมะเรื่องนี้เพราะว่าเพลง Opening ที่มันยิง ad เข้ามาใน YouTube แล้วแอดมีรู้สึกว่าเพลงมันเพราะมากและมันติดหูมาก ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากๆในปีนั้นเลย และในส่วนของเพลง Ending ก็จะร้องโดยวง Friends ในเพลงที่มีชื่อว่า Yakusoku และใน Horimiya ภาค The Missing Piece นี้ เพลง Opening มีชื่อว่า Shiawase โดย Omoi no Take และในส่วนของเพลง Ending มีชื่อว่า ยู อาร์ แอล ร้องโดยคุณอามินั่นเอง และนี่ก็คือช่วง แอดมีรีวิว และเนื่องจากว่าอนิเมะเรื่องนี้เป็นแนวโรงเรียนวันนี้นะคะแอดมีก็ฝากคำถามกับทุกคนไว้ว่า ในตอนที่ทุกคนเรียนอยู่ ทุกคนเป็นเด็กกลุ่มไหน และถ้าจะให้ดีลองเมาท์มอยวีรกรรมตัวเองสมัยเรียนมาดู เผื่อว่าเราจะเป็นพวกเดียวกันนะคะ และถ้าหากใครได้คำตอบแล้ว ลองเข้ามาพูดคุยที่ช่องคอมเมนต์กันได้เลย และแอดมีก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ แล้วก็ชอบช่วงแอดมีรีวิวด้วย ถ้าหากทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆหัดเดินของพวกเราได้เติบโตไปด้วยกันนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปคอนเทนต์ใหม่ๆตามใจฉันด้วย สำหรับวันนี้แอดมีก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฟิว